สิบเก้า เคล็ดลับทางจิตวิทยาง่ายๆ ที่ใช้ได้ผลจริง มีหนังสือสารพัดเรื่องที่พูดถึงการพัฒนาโปรแกรมทางสมองและจิตวิทยาที่ช่วยให้ผู้เชี่ยวชาญได้สิ่งที่พวกเขาต้องการจากคนอื่น แต่ก็มีวิธีที่เรียบง่ายยิ่งกว่าและได้ประสิทธิภาพพอๆกัน ซึ่งใครๆก็นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ และนี่ก็คือ สิบเก้า อย่างที่ว่า หนึ่ง ห้ามเริ่มคำขอของคุณด้วย ช่วย เพราะมันจะทำให้คนอื่นรู้สึกโดยอัตโนมัติว่านั่นเป็นแค่คำถามพอเป็นพิธี อย่างเช่น หลีกเลี่ยงคำถามประเภท ช่วยโทรหาเพื่อนบ้านหน่อยได้ไหม เพราะคำตอบได้อาจจะหมายถึง ใช่ ที่จริงฉันก็พอทำให้ได้ แต่ฉันไม่อยากตอบตกลงเลย แน่นอนว่าช่วยเป็นคำสุภาพ แต่จะดีกว่าถ้าคุณเปลี่ยนประโยคใหม่เสียว่า กรุณาโทรหาเพื่อนบ้านให้หน่อย ถ้าคุณอยากให้คำขอของคุณประสบผลแน่นอน สอง ถ้าคุณอยากให้ใครบางคนรู้สึกไม่สบายใจ ให้มองตรงกึ่งกลางหน้าผากของเขาระหว่างการสนทนา คนส่วนใหญ่บอกว่าแบบนี้ทำให้พวกเขารู้สึกเหมือนถูกพินิจพิจารณา ซึ่งแน่นอนว่าไม่ทำให้ใครผ่อนคลายได้หรอก ไม่แน่ใจว่าทำไมคุณต้องทำแบบนั้นกับคนอื่นเหมือนกันนะ แต่ใครจะรู้ล่ะ อาจมีสถานการณ์ที่ต้องทำแบบนั้นก็ได้ สาม ถ้าใครสักคนที่คุณสนทนาด้วยพยายามหลีกเลี่ยงการตอบคำถาม ให้หยุดสนทนาระหว่างที่สบตาเขาอยู่ พวกเขาจะรู้สึกไม่สบายใจ และก็จะหาทางพูดต่อ มีโอกาสที่พวกเขาจะให้ข้อมูลในประเด็นที่คุณสนใจมากขึ้น พวกเขาอาจจะเริ่มบอกความจริงด้วยซ้ำ ในกรณีที่พวกเขาโกหกอยู่ เพราะพวกเขาจะเชื่อว่าความเงียบของคุณและท่าทางของคุณเป็นสัญญาณว่าคุณรู้แล้วว่าเรื่องจริงคืออะไร สี่ ลองสมมุติว่าคุณเพิ่งเริ่มงานใหม่หรือเข้าโรงเรียนใหม่ ถ้าคุณอยากให้ใครสักคนในที่ทำงานหรือห้องเรียนชอบคุณ แค่ให้เขาอธิบายอะไรสักอย่างให้ฟัง ไม่สำคัญว่าคุณจะรู้คำตอบอยู่แล้วหรือไม่ แบบนี้จะช่วยยกระดับทัศนคติโดยรวมที่มีต่อคุณ และคุณจะได้แต้มคะแนนเพิ่มเป็นพิเศษ ห้า เวลาถามคำถามที่คุณอยากได้คำตอบแน่นอน ให้พยายามพยักหน้าเล็กน้อยในขณะที่คุณเอ่ยถาม เคล็ดลับนี้พวกพนักงานในร้านอาหารใช้กันบ่อยๆ เพื่อให้ลูกค้าซื้ออาหารเพิ่มขึ้น และมันก็ได้ผลอย่างมาก หก ถ้าใครบางคนกำลังจดจ่อกับสิ่งที่ทำมากๆ อย่างเช่นกำลังคุยโทรศัพท์ด้วยเรื่องจริงจัง คุณยื่นมือออกไปหาพวกเขา และหยิบอะไรก็ตามที่พวกเขาถืออยู่ได้เดี๋ยวนั้นเลย พวกเขาอาจจะนึกทีหลังไม่ออกด้วยซ้ำ ทริคนี้ใช้ได้ผลในทางกลับกันด้วยนะคุณให้อะไรสักอย่างกับพวกเขาระหว่างคุยไปด้วยได้ และพวกเขาก็จะไม่ทันสังเกตเลย ซึ่งช่วยได้มากเวลาที่คุณกำลังทำความสะอาด หรือคิดจะย้ายไปอยู่บ้านหลังใหม่ เจ็ด ถ้าคุณอยากให้ใครบางคนทำอะไรบางอย่างให้คุณ ให้บอกแบบสบายๆว่าพวกเขาคงทำไม่ได้หรอกมั้ง คนส่วนใหญ่จะพยายามอย่างมากเพื่อพิสูจน์ว่าคนอื่นคิดผิดเวลาที่ความสามารถของพวกเขาเป็นที่กังขา คุณจะใช้วิธีขอเรื่องเล็กๆน้อยๆ หรือเรื่องที่ไม่ค่อยขอก่อนจะเข้าสู่ประเด็นหลักก็ได้ ในกรณีนี้คุณจะได้สร้างความสัมพันธ์กับคนคนนั้น ดังนั้นพวกเขาจะไม่คิดปฏิเสธคุณทีหลัง แปด เวลาถามคำถามที่ต้องการคำตอบรับแน่นอน ให้เริ่มด้วยการพยักหน้านิดหน่อยระหว่างการสนทนา น่าสนใจทีเดียวว่าวิธีนี้ทำให้คนที่คุณคุยด้วยให้ความสนใจต่อคำพูดของคุณมากขึ้น และพวกเขาก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทำไม เก้า ข้อนี้ดีมาก เหมาะสำหรับการเจรจาต่อรองมาก ถ้าคุณชอบข้อเสนอที่คนอื่นเสนอให้คุณแล้ว แต่ยังอยากได้เงื่อนไขให้ดีกว่า ให้แกล้งทำเป็นผิดหวังนิดหน่อย ซึ่งวิธีนี้จะได้ผลมากเป็นพิเศษกับเรื่องของราคาแพงหรือเงินเดือนต่ำ สิบ ทันทีที่นาฬิกาปลุกของคุณเงียบลง ให้ลุกขึ้น กำมือทั้งสองข้างและตะโกนว่าเยี่ยม เหมือนคุณเป็นนักฟุตบอลที่เพิ่งทำประตูได้ มันฟังดูพิลึกกึกกือนะ แต่มันช่วยให้คุณลุกจากเตียงด้วยความรู้สึกสดชื่นได้จริงๆ ลองทำดูและบอกเราในช่องคอมเมนต์หน่อยนะว่าได้ผลหรือเปล่า สิบเอ็ด ถ้าคุณกังวลเสมอว่าคุณล็อกประตูบ้านหรือถอดปลั๊กเตารีดหรือยัง ให้พูดคำที่ฟังดูไร้สาระมากๆ เวลาที่ทำเรื่องพวกนั้น คำที่ว่าควรเป็นอะไรที่ต่างจากคำพูดปกติทั่วไป อย่างเช่นพูดว่ากระต่ายเขียวและปิดเตารีด หรือปูหนักอึ้งแล้วล็อกประตู ครั้งต่อไปที่คุณเริ่มสงสัยว่าคุณทำอะไรที่ว่านั้นหรือยัง คุณก็จะจำได้ว่าคุณพูดคำพิลึกพิลึกนั้นหรือยัง และก็จะช่วยให้คุณสบายใจได้ สิบสอง ถ้ามีคนพยายามชักนำคุณไปสู่การโต้แย้งหรือดราม่าอะไรสักอย่าง ให้พูดเรื่องดีๆกับเขา เทคนิคเก่าแก่ที่ให้ใช้ความดีงามสยบศัตรูจะทำให้พวกเขาต้องชะงักอยู่แค่นั้น อีกเทคนิคหนึ่งก็คือสงบสติอารมณ์และเงียบเข้าไว้ ไม่มีอะไรน่าหงุดหงิดเท่าการถูกเมินอีกแล้ว อย่างไรก็ตาม ถ้าคุณต้องพยายามเลี่ยงการโต้แย้งกับเพื่อนหรือคู่รักของคุณ ให้คิดถึงหัวอกของพวกเขาแทน แบบนี้จะช่วยให้คุณเข้าใจได้ว่าสิ่งที่พวกเขาหมายถึง ซึ่งคุณมองข้ามไปคืออะไร สิบสาม ถ้าคุณมีจอมขี้เกียจอยู่ในทีม ซึ่งทำให้กระบวนการทำงานทั้งหมดช้าลง อย่ามอบหมายงานให้เขาด้วยการบอกว่า ทำนี่ซะ ควรจะพูดว่า เริ่มด้วยอันนี้นะ จะดีกว่า ในเชิงจิตวิทยา มันจะให้ความรู้สึกเป็นงานน้อยกว่า เพราะจากคำนี้พวกเขาจะรู้ว่าควรเริ่มจากการทำอะไรเล็กๆน้อยๆ หลังจากทำงานแรกเสร็จแล้ว ให้ใช้คำว่า ดีมาก ทีนี้ต่อด้วยนี่นะ จนกระทั่งพวกเขาทำงานที่คุณอยากให้ทำตั้งแต่แรกเสร็จหมด สิบสี่ ถ้าคุณต้องพูดในที่สาธารณะ อย่าลืมนำขวดน้ำไปด้วย อันดับแรกสุดเลย คุณจะต้องอยากดื่มน้ำ เพราะความตึงเครียดจะทำให้คุณปากแห้งอย่างกับทะเลทรายซาฮารา แถมคุณยังสามารถหยุดพักด้วยการจิบน้ำสักนิดเพื่อให้สุนทรพจน์ที่คุณพูดผุดขึ้นมาในความคิดของคุณสักหน่อยได้ ผู้ชมไม่มีทางรู้หรอก และถ้าคุณรู้สึกประหม่ามากเวลาพูดต่อหน้าคนกลุ่มใหญ่ ให้บอกข้อเท็จจริงนี้กับผู้ฟังไปตรงๆเลย การผ่อนคลายบรรยากาศจะทำให้คุณสงบลง และทำให้ผู้ฟังของคุณเห็นใจมากขึ้น เพราะพวกเขาส่วนใหญ่ก็อาจเคยเป็นแบบนี้ สิบห้า ถ้ามีใครบางคนจ้องคุณในรถไฟใต้ดิน ซึ่งเกิดขึ้นบ่อยมาก ถูกไหม ให้มองที่รองเท้าของพวกเขา อย่าหยุดนะ มองไปเรื่อยๆเลย มันจะทำให้พวกเขาแทบบ้าตายแน่ สิบหก ถ้าคุณรู้สึกกังวลจริงๆ เวลาที่คุณเห็นใครบางคนที่รู้จัก ในตอนท้าย คนคนนั้นจะเริ่มรู้สึกกังวลทุกครั้งที่พวกเขาเห็นคุณเหมือนกัน ดังนั้นให้คุณลองใช้วิธีนี้ ถ้าอยากใช้นะ สิบเจ็ด ถ้าใครบางคนทำอะไรสักอย่างผิด แต่คุณไม่อยากให้น้ำเสียงฟังดูตำหนิจนเกินไป ให้เปลี่ยนวิธีการเรียงประโยคของคุณ อย่างเช่น แทนที่จะพูดว่า คุณไม่ได้ปิดหน้าต่างก่อนไปนี่ คุณสามารถพูดได้ว่า หน้าต่างเปิดทิ้งไว้ทั้งคืนเลยนะ พวกเขาจะรู้เองว่าทำผิด และก็ฟังดูไม่ค่อยเหมือนคุณชี้นิ้วใส่อย่างใจร้าย สิบแปด ถ้าคุณนอนหลับตอนกลางคืนไม่สนิท ให้บอกตัวเองว่าคุณหลับได้ดี ฉันรู้นะว่ามันฟังดูไร้สาระ แต่มันได้ผล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ถ้าคุณตั้งใจพูด นักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยโคโลราโด เผยแพร่งานวิจัยในวารสารจิตวิทยาเชิงทดลอง โดยพวกเขาพบว่า ถ้าคุณเชื่อจริงๆว่าคุณนอนหลับพักผ่อนดี แม้คุณจะไม่ได้หลับสนิท สมองของคุณจะทำงานได้ดีขึ้น สิบเก้า คนจะจำเรื่องที่เกิดขึ้นตอนเริ่มต้นและตอนสิ้นสุดวันได้ดีกว่าเวลาอื่น สำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างวันนั้นจะเบลอไป นี่ก็คือเคล็ดลับอันยอดเยี่ยมเวลาจะไปสัมภาษณ์งาน ให้เลือกเวลาที่เป็นช่วงเริ่มงานประจำวันหรือตอนหมดวัน แบบนี้ตัวผู้ว่าจ้างจะจำคุณได้มากกว่าผู้สมัครคนอื่นๆ